หน่อยบุษกร นุ่นวรนุช กระเช้าสีดา สองเวอร์ชั่น สวยปังกินกันไม่ลงจริงๆ นางเอกเบอร์ต้นไทยที่ไม่มีใครลืมเขาได้ นุ่นวรนุช ภิรมย์ภักดีกับหน่อยบุษกร วงพัวพันธ์ ซึ่งทั้งคู่ก็โลดแล่นในวงการบันเทิงมานาน และรับบทนางเอกมากหลายเรื่อง มีแฟนคลับติดตามและชื่นชอบอย่างมาก ซึ่งล่าสุดทั้งคู่โคจรมาเจอกันก็ถือโอกาสแชร์ภาพคู่ซะหน่อยและรู้ไหมคะว่าทั้งคู่นั้นก็มาจากละครเรื่องกระเช้าสีดาเหมือนกัน สะดวกแต่คนละเวอร์ชั่นและคนละบทบาท โดยทางด้านสาวหน่อยได้รับบทบาทรำพึงในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ทางด้านสาวนุ่นรับบทน้ำพิง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองจ้า ทำเอาแฟนคลับแห่กดไลค์เมื่อเธอโพสต์ลงอินสตาแกรมเข้ามาชมทั้งความสวยและความเก่งจำนวนมากเลยทีเดียว